ก็ เข้าครัวครับชาวติมอร์ โอเคโอเค
โอเคโอเค thank you.
ทำอะไรกิน Makan babi
ครับ
Sapi
มาสิ
Mati ก็กำลังทำกับ
Kelly.
ข้าวมื้อเย็นกินพอดีเลยครับอยู่ที่บ้านนี้ครับมื้อเย็น เข้ามาเห็นครัวพอดีครับ ของชาวติมอร์เขาทำนา
Customer.